สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพบกับผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับไปดูเลยดีกว่าครับสามทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีทีมไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับในเวลาตีสามตรงเกมพรีเมียร์ลีกครับให้เชียร์ทีมอย่างแมนซิตี้ไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างสเปอร์ครับสำหรับทีมอย่างแมนซิตี้ครับผลงานโดยรวมช่วงหลังแพ้รวดมาสองเกมติดต่อกันนะครับนั่นหมายความว่าเกมนี้หมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างยิ่งที่จะเรียกศรัทธากลับมาจากแฟนบอลรวมไปถึงเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมาครับได้เล่นในบ้านที่เอติฮัดสเตเดียมด้วยนะครับก็ถือว่ามีโอกาสสูงเลยครับเพราะผลงานโดยรวมช่วงหลังในการเล่นในบ้านตัวเองดีมากๆยี่สิบสองเกมหลังสุดทุกรายการที่ลงเล่นในบ้านตัวเองชนะคู่แข่งไปยี่สิบนัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเล่นในบ้านไว้เนื้อเชื่อใจได้ครับวันนี้จะนำทัพโดยนักเตะอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ซึ่งไม่ยิงมาสี่เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับดังนั้นเกมนี้มีโอกาสสูงที่กลับมายิงอีกครั้งนะครับเล่นร่วมกับเควินเดอบรอยเบร์นาโดซินวานะครับนักเตะอย่างริยาสมาเลสรวมไปถึงโรดี้สามารถลงเล่นกันได้ครบครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างสเปอร์ซึ่งถือว่าผลงานช่วงหลังอาการไม่ค่อยดีนะครับชนะคู่แข่งไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองจากห้าเกมหลังสุดที่ลงเล่นสามเกมหลังสุดในการออกไปเยือนชนะคู่แข่งเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับดังนั้นเกมนี้ก็เชื่อว่าแมนซิตี้เล่นในบ้านพวกเขาจะเก็บสามแต้มและจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปนะครับ ทีมที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันครับในเวลาตีสามเหมือนกันให้เชียร์ทีมอย่างยูเวนตุสไปได้เลยนะครับสำหรับทีมอย่างยูเว่ครับวันนี้จะลงเล่นเกมโคปาอิตาเลียนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างมอนซ่านะครับสำหรับทีมอย่างยูเว่ก็ล่าสุดเพิ่งโดนหยุดสถิติชนะรวดแปดเกมติดต่อกันในลีกนะครับหลังจากแพ้นาโปลีไปหนึ่งประตูต่อห้านั่นหมายความว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่พวกเขาจะเรียกศรัทธากลับมาจากแฟนบอลเรียกความมั่นใจกลับมาแล้วเป็นถ้วยที่พวกเขาสามารถลุ้นแชมป์ได้ในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับวันนี้พวกเขาเน้นแน่นอนครับนักเตะตัวหลักๆที่จะลงเล่นนำทัพโดยเฟเดริโกเคียซ่านะครับอาคาดิอุสมิลิกโลกาเตลลี่นะครับเวสตันแมคเคนนี่ลงเล่นกันได้ครบวันนี้เปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างมอนซ่าซึ่งผลงานโดยรวมก็ค่อนข้างดีนะครับช่วงหลังไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดต่อกันแต่อย่างไรก็ตามครับยูเว่เกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยมาตรฐานตัวผู้เล่นก็ดูดีกว่าและก็เป็นถ้วยที่พวกเขาสามารถลุ้นแชมป์ได้ในฤดูกาลนี้ดังนั้นเกมนี้เชื่อว่ายูเว่เน้นแน่นอนครับแล้วก็เชื่อพวกเขาจะชนะและจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปครับเชียร์ยูเว่ไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้ครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งให้เชียร์ทีมอย่างเกนไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างชาเลลัวครับทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางสำหรับทีมอย่างเกนนะครับผลงานโดยรวมตอนนี้ในการลงเล่นเกมลีกถือว่าค่อนข้างดีเลยครับชนะคู่แข่งไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับจากห้าเกมที่ผ่านมาในลีกครับแล้วก็ผลงานโดยรวมครับในการเล่นในบ้านตัวเองในเกมลีกก็ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยครับห้าเกมหลังสุดเล่นในบ้านชนะคู่แข่งไปสี่แล้วก็เสมอหนึ่งไม่แพ้กับใครครับฟอร์มโดยรวมถือว่าค่อนข้างดีเลยครับสำหรับทีมอย่างเกนวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนทีมอย่างชาเลลัวซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังครับในลีกสี่เกมหลังสุดชนะคู่แข่งไปสองแล้วก็แพ้ไปสองครับความแน่นอนของฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับดังนั้นเกมนี้ความแน่นอนเกนดูดีกว่าเชื่อว่าเกมนี้เล่นในบ้านจะเก็บสามแต้มไปได้แล้วครับ เอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับตีสามสองคู่ครับเชียร์แมนซิตี้แล้วก็เชียร์ทีมอย่างยูเว่แล้วก็เที่ยงคืนครึ่งนะครับให้เชียร์ทีมอย่างเกนไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่มาชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซก้อยในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ